สุดยอดสปป.ลาวครับ เอาออกมาใช้เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนหลังจากที่สปป.ลาวเจอน้ำท่วมหนักนะครับ ต้องพึ่งรถสะเทินน้ำสะเทินบกแค่นี้ประชาชนลาวก็ดีอกดีใจแล้วล่ะครับ ที่ได้ออกมาช่วยประชาชน สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นี่เป็น รถนะครับสะเทินน้ำสะเทินบกของไทยนะครับโอ้โห ดูสิครับทุกคน หลังจากนั้นก็สปป.ลาวนะครับ ได้เจอภาวะน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะครับ ล่าสุดก็ที่นครหลวงเวียงจันทร์ ก็ท่วมนะครับ บางพื้นที่ท่วมมิดหลังคาเลยนะครับ ต้องใช้รถสะเทินบกสะเทินน้ำมาช่วยแล้วนะครับสปป.ลาวนะครับ หลังจากที่ก็ ฝั่ง ยูทูบเบอร์หลายช่องของสปป.ลาวนะก็ชมนักชมหนานะครับ เกี่ยวกับ รถสะเทินน้ำสะเทินบกของไทยนะครับ บอกว่าอลังการมากนะครับ ก็นี่ครับทุกคน ของสปป.ลาวก็มีนะ ของเขาเนี่ยดูสิครับ เป็นพื้นที่นั่ง ได้เยอะมากเลยนะ นั่งได้เยอะมากนะครับ ทุกคนก็ถึงจะเก่าหน่อยนะครับ แต่ก็เอาออกมาใช้แบบนี้ก็ยังดีกว่าจอดให้สนิมมันกิน นะครับ ทุกคนแค่นี้แหละครับ ออกมาช่วยประชาชน ประชาชนเห็นแบบนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วล่ะครับนะอิ่มอกอิ่มใจแล้วที่ทหารเนี่ย ยังไม่ทิ้งประชาชนนะครับ น้ำมันท่วมหนักเหลือเกินนะครับ ถ้าไม่ช่วยประชาชนของ ประเทศตัวเองเนี่ยจะไปช่วยใครนะครับ จะมาพึ่งไทยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไทยก็ท่วมหนักเหมือนกัน เอาออกมาใช้แบบนี้แหละ เอาออกมาโชว์บ้างนะ มีอะไรดีๆก็เอาออกมานะครับ ที่พอจะ ทำให้ประชาชนเนี่ย รู้สึกดีใจหน่อยนะครับ เห็นทหารออกมา ประชาชนก็ดีใจแล้วครับ อย่าปล่อยให้ประชาชนของท่านเนี่ยอยู่ในสภาพแบบ ไม่อยากจะพูดเลย บางพื้นที่เนี่ยโอ้ รอนะครับ รอการช่วยเหลือแบบนานมากนะครับ รอการช่วยเหลือนานมาก นะ คนลาวบางคนก็ ถ่ายคลิปอะไรก็โอ้โหไม่มีใครไปช่วยเลย มูลนิธิก็ไม่มีนะครับ กู้ภัยก็ไม่มี ทุกอย่างมันแบบ มันเหมือนแบบ รอแค่น้ำมันแห้งเท่านั้นน่ะ ออกมาใช้แบบนี้แล้วครับ โอเคแล้ว นี่แหละครับ หน้าตาของ รถสะเทินน้ำสะเทินบกของสปป.ลาว ยูทูบเบอร์ฝั่งลาวก็อวยประเทศตัวเองบ้างก็ดีนะครับ เนี่ยประเทศตัวเองก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ นะ โอ้ก็อวยบ้าง อวยให้ ทหารมีกำลังใจหน่อย นะครับ ว่าโอ้ประเทศลาวก็มี รถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ ถึงสภาพจะเก่าแต่ก็สู้ไทยไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะครับ อวยหน่อยอวยประเทศตัวเองบ้างก็ดีนะครับอวยประเทศตัวเองบ้าง กำลังใจสำคัญนะครับ ยูทูบเบอร์ลาวเนี่ยอวยแต่ไทยนะอวยอยู่นั่นแหละอวยอยู่นั่นแหละ อวยประเทศตัวเองบ้าง นะครับอวยประเทศตัวเองหน่อย นะ เขาจะได้มีกำลังใจ ขาดกำลังใจเนี่ยทหารเห็นอะไรนะเห็นข่าว ยูทูบเบอร์ลาว หลายช่องมากเลยก็อวยไทยนั่นแหละเขาก็รู้สึกแบบ มันก็เป็นกำลังใจอีกอย่างนะครับ นะมันก็เป็นกำลังใจอีกอย่างนะ อวยนะอวยประเทศตัวเองบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมผมทำคลิปขึ้นมาเนี่ยโอ้ดีมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับดูครับ คือเขาเนี่ยดูดิมันใหญ่มากเลยนะ บรรทุกคนได้เยอะกว่าของไทยอีกนะครับทุกคน เนี่ยบรรทุกคนได้เยอะกว่าของไทยอีกไม่ได้โชว์จะเก่าจะใหม่จะถูกจะแพงมันไม่สำคัญหรอกครับ จุดประสงค์หลักก็คือเอาออกมาใช้ประโยชน์ช่วยเหลือประชาชนแค่นี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารสปป.ลาวทุกคนนะครับไม่เป็นไรผมชมเองก็ได้นะฮะถ้ายูทูบเบอร์ลาวไม่ชมนะครับ ช่วยเหลือประชาชน นั่นคือหน้าที่ของทหารมีอะไรก็เอามาช่วยนะเอาออกมาใช้นะครับ อย่ามาด้อยค่ากันนะครับช่วยประชาชนเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับต่างคนต่างช่วยประชาชนไม่ต้องมา อวดกันหรอกว่าโอ้ยอันนั้นดีอันนี้ไม่ดี นะครับอย่ามาแบบนั้นเลย นะ มันดีทั้งคู่มันดีทั้งสองประเทศนั่นแหละครับ นะของลาวก็ดีของไทยก็ดีถ้าไม่ดีก็ช่วยประชาชนไม่ได้หรอก นะครับ ดีกว่าไปจอดขึ้นสนิมเฉยๆทุกคนว่าไหมฮะ ผมอยากให้ยูทูบเบอร์ลาวเนี่ย อวยประเทศตัวเองบ้าง อวยทหารตัวเองบ้างเขาจะได้มีกำลังใจอย่างน้อยเนี่ยเขาก็เอาออกมาช่วยประชาชน เอาออกมาช่วยประชาชน นะครับไม่ต้องมาอวยไทยหรอก ไทยอ่ะดีแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากเลยซึ้งใจมากเลย ไอ้ไทยสุดยอดมากล้ำมากมีรถสะเทินน้ำสะเทินบก โอ้ตายตายมาครับทุกคน เรามาฟังความคิดของชาวโซเชียลไทยนะครับหลังจากที่ได้เห็นแบบนี้แล้วนะครับ เขามีความคิดยังไงนะครับกับสิ่งที่สปป.ลาวกับทหารเนี่ยได้เอารถสะเทินบกสะเทินน้ำเนี่ยมาช่วยนะครับทุกคน มาฟังความเห็นของชาวไทยกันนะครับ ความคิดเห็นแรกเลยนะครับบอกว่า เป็นเรื่องที่ดีที่ทหารลาวและผู้มีอำนาจในลาวเห็นความลำบากของประชาชน ไม่ว่าจะใช้พาหนะอะไรก็ตาม อย่างน้อยก็ได้เห็นความตั้งใจของทหารที่มีต่อประชาชน เพื่อนร่วมชาติ อย่าได้ด้อยค่าเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่าเกิดเหตุแบบนี้ประชาชนทั้ง3ประเทศ น่าจะเข้าใจกันมากขึ้น พวกเราเป็นประชากรร่วมภูมิศาสตร์ ไม่ควรมาทะเลาะเบาะแว้งกันลบกัน มีแต่แพ้กับแพ้ ผู้นำหน้าจิตเป็นกุศล ประชาชนจะได้อยู่แบบมีความสุข ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่าเอาออกมาเถอะ ขนออกมาเคาะสนิมช่วยชาวบ้านนั่นแหละ ดีแล้ว เห็นไหมครับ คนไทยชอบนะ มีแต่ชมนะครับ ไม่มีหรอกมาอวยกันแบบอะไรแบบนี้ครับ สำคัญนะครับ ประชาชนต่างหากล่ะ ที่คนไทยคิดนะครับ ประชาชนนะ ต้องเอามาช่วยประชาชน ความเขียนต่อมาครับ บอกว่าดีแล้วดีแล้ว มีอะไรที่ช่วยชีวิตประชาชนได้ ก็เอาออกมาใช้เถอะ สงสารประชาชนคนลาว ความเขียนต่อมาครับ บอกอีกว่า ในสภาวะคับขันแบบนี้ เราไม่คิดว่าเขาจะเอามาแข่งมาโชว์กันหรอกค่ะ คิดว่าสปป.ลาวอาจจะเห็นแนวทางจากไทย เขาจะเอาไปช่วยเหลือประชาชนของเขา มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่าในเวลาที่ทุกคนลำบาก อย่าเอาอะไรไปเปรียบเทียบเลย ทุกคนทั้งทหารพลเรือนตั้งใจที่จะช่วยเหลือประชาชน มีใจที่ดีทั้งคนไทยและคนลาว ควรให้กำลังใจกัน ซึ่งกันและกัน และขอให้ทุกคนปลอดภัย มาด้วยใจทำด้วยใจและคิดว่าทุกคนน่าจะให้กำลังใจมากกว่ามาเปรียบเทียบอะไรแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่ามีอะไรก็ช่วยชาวบ้านได้ ที่ช่วยชาวบ้านได้ก็รีบทำเถอะ อย่าปล่อยให้ชาวบ้านร้องหาแต่กู้ภัยไทย ให้ชาวบ้านเขาหวังพึ่งพิงทางการได้บ้าง อย่าให้มาหวังแต่กับทางไทย ไทยเองก็แย่มุนอุยปุยอยู่เหมือนเดิม <laughs> ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่ามีแล้วก็นำเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ มันเป็นสิ่งที่ดี ก็น่าจะนำมาช่วยประชาชนตั้งนานแล้วนะ ไม่ควรให้ประชาชนลำบากจนถึงทุกวันนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่าในสภาวะยามยาก ความมีน้ำใจให้กันแบบไม่มีเชื้อชาติชีวิตคนและสัตว์ย่อมเป็นสิ่งที่จะต้องช่วยเหลือกันและกัน ด้วยรักและห่วงใยเราจะก้าวไปด้วยกันสู้ๆนะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่าดีแล้วรู้จักเอามาช่วยเหลือชาวบ้านบ้าง ดีกว่าจอดไว้เฉยๆ ใช้ให้เกิดประโยชน์ ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่า อย่าเอามาโชว์กันเลยครับเอาไปช่วยเหลือประชาชนดีกว่าส่วนรถสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นนี้ไทยเป็นคนผลิตเองครับ ไม่ได้เอามาโชว์นะครับนะสปป.ลาวเนี่ยอย่างที่มีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าเขาเห็นแนวทางการปฏิบัติของไทยแล้ว เขาก็อาจจะนำแนวทางเนี้ย มาช่วยประชาชนของเขานะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทุกคน ไม่มีการเอามาโอ้อวดมาชวนมาโชว์อะไรหรอกครับนะ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า ทำไมต้องเอามาเปรียบเทียบกันล่ะคุณค่าไม่ได้อยู่ที่เก่าใหม่ ดีไม่ดีกว่ากันนะเอามาช่วยประชาชนเป็นสิ่งที่ดีมาก ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า ออกมาช่วยประชาชนก็ดีแล้วความปลอดภัยของประชาชนมาก่อนเก่าใหม่ไม่สำคัญใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ก็พอความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า อย่าด้อยค่าประเทศตัวเองกันแบบนี้เลยค่ะเป้าหมายคือช่วยคนก่อนยามนี้ต้องสนับสนุนและให้กำลังใจกันนะคะ จริงๆนะครับ เนี่ย นะ ช่องยูทูบเบอร์ลาวเนี่ยทำไมชอบ ด้อยค่าประเทศตัวเอง นะครับ จริงๆนะ จริงๆทำไมเขาชอบด้อยค่าประเทศตัวเองผมไม่ว่านะแต่ว่าผมมองแบบว่าแบบ กำลังใจอะครับทุกคน นะกำลังใจอะ ทุกคนก็อยากได้กำลังใจความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่าเรื่องนี้ในฐานะคนไทยคนหนึ่งจะไม่ขอบูลลี่หรือเปรียบเทียบ ของใครจะรุ่นเก่ากว่าหรือรุ่นใหม่กว่าก็ตามถ้ามันสามารถช่วยประสบภัย ได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า ลาวมีอุปกรณ์ ที่ดีมีศักยภาพที่จะช่วยชาวบ้านได้ทำไมไม่ช่วยตั้งแต่แรกปล่อยให้ชาวบ้านลำบากแล้วทำหนังสือมาขอความช่วยเหลือจากไทยพร้อมถุงยังชีพความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าจะเอามาโชว์และเปรียบเทียบเพื่ออะไรสำคัญที่ว่าในยามจำเป็นได้เอาออกมาใช้ช่วยเหลือประชาชนหรือเปล่าประเทศเพื่อนบ้านเป็นประเทศที่มีแต่ปัญหาและมาเป็นภาระกับประเทศไทยเสียดายภาษีของคนไทยที่ต้องไปช่วยเหลือเป็นเงินจำนวนมาก จริงๆนะครับไม่ได้เขาไม่ได้เอามาโชว์นะครับทุกคนแต่ว่าคนลาวเนี่ยชอบด้อยค่าประเทศตัวเอง ยูทูบเบอร์เนี่ย ให้กำลังใจประเทศตัวเองบ้าง นะครับให้กำลังใจประเทศตัวเองบ้างอย่าเอามาเปรียบเทียบแบบนี้เลยนะครับ อย่าเอามาเปรียบเทียบแบบนี้เลยมันไม่ดีเข้าใจอยู่ครับว่า อวยไทยนะเข้าใจ อวยประเทศตัวเองบ้างก็ดี นะ เห็นแล้วน้ำตาไหลซึ้ง อิจฉาคนไทยนะครับ อิจฉาคนไทยที่มีรถสะเทินน้ำสะเทินบกที่ช่วยประชาชน แบบนั้นแบบนี้โอ้โห สารพัดเลย ไม่รู้จะอวยไปไหนเนี่ย อวยทหารตัวเองบ้างทำคลิปให้กำลังใจทหารของตัวเองบ้างก็ดีโอ้โหตอนนี้ทหารสปป.ลาวรวมตัวเพื่อที่จะเข้าช่วย ประชาชนลาวที่ติดอยู่ตามซอกตามซอยนะตามเขตที่มีน้ำท่วมสูง เป็นกำลังใจให้สปป.ลาวแบบนี้นะ ทหาร ไอ้นี่ได้มาอ่านได้มาชมเนี่ยก็ดีใจมีกำลังใจที่จะทำหน่อยนี่อะไร ลาวอยากโชว์ ลาวอยากโชว์แต่ สมรรถภาพสู้ไทยไม่ได้โอ้โห เนี่ยอย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยไทยผลิตอาวุธเองและหุ้มเกราะสะเทินบกสะเทินน้ำสุดยอดมากมีดีแต่ไม่ขี้โม้ โอ้บางช่องโอ้โหประเทศไทยไม่คิดว่าไทยจะมีอะไรเด็ดๆแบบนี้โอ้โหสุดยอดมากๆแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้าน ขอบคุณนะครับที่อวยประเทศไทย นะครับ นะ ยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ทหารสปป.ลาวนะครับขอให้ ช่วยประชาชน ของท่านนะครับให้ปลอดภัยลุล่วงไปด้วยดีนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับทุกคนครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ขอให้นะครับทั้งไทยและลาวพม่าและประเทศต่างๆที่เกิดภาวะน้ำท่วมขอให้ทุกอย่างพ้นผ่านไปได้ด้วยดีและปลอดภัยกันทุกคนนะครับ Narong Channel สวัสดีครับ